คลิปนี้เปรียบเสมือนการแชร์ประสบการณ์ ฉะนั้นแล้วสามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำรากอลิล่าอยู่กับเกม Genshin Impact และพินิกคนนี้คนเดิมเช่นเคยสำหรับคลิปนี้จะเป็นคอนเทนต์ขาประจำของช่องเรามองแค่4ดาว แล้วทำไมจึงเลือกมองเลือกผู้เฉพาะ4ดาว ก็เพราะว่า4ดาวมันมีแต่ความไม่แน่นอน เรามีการันตีอยู่ในมือใช่ว่าเราจะได้4ดาว สิ่งที่เราต้องการบวกกับสิ่ง5ดาว คุณค่าของสิ่งนั้นในแต่ละคนมันอาจจะไม่เท่ากัน ถึงผมจะบอกว่า5ดาวสิ่งนั้นมันไม่ดีอย่างนั้นมันไม่ดีอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดคุณรักคุณชอบใน 5 ดาวสิ่งนั้นก็กดไปเถอะครับ กดในสิ่งที่รักเล่นในสิ่งที่ชอบมันคือหนึ่งในความสุขที่เราหาได้จากการเล่นเกม Genshin Impact ครับ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม Genshin Impact บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น และนี่ก็คือ banner ตู้กาชา limited ครึ่งแรกประจำเวอร์ชัน 5.7 นี้ครับ ขอเริ่มต้นพูดจากตู้ตัวละคร limited ก่อนนะครับ เริ่มต้นกันด้วยสี่ดาวตัวใหม่น้องดาเรีย เริ่มปุ๊บก็ต้องจบปั๊บเพราะช่องเราเป็นช่องแนวแชร์ประสบการณ์
Wow.
ถ้าเกิดผมไม่ได้เห็นกับตาไม่ได้จับกับมือไม่ได้ยินด้วยหู ผมจะพูดถึงสิ่งนั้นได้ไม่เต็มปากเท่าไหร่ครับ รู้แค่ว่าน้องเป็นตัวใส่โล่ โล่ที่น้องใส่เป็นโล่ธาตุน้ำที่หนาตามค่าพลังชีวิต แถมโล่ที่ว่านั้นก็สามารถซ้อนทับกันได้ ซึ่งเงื่อนไขในการซ้อนทับจะเกี่ยวข้องกับการโจมตีปกติ และปฏิกิริยาที่มีชื่อว่าแช่แข็งครับ ไม่เพียงแค่นั้นน้องยังมีความสามารถในการเพิ่มความเร็วโจมตี แต่รู้สึกว่าด้านนี้จะเพิ่มได้ไม่มากเท่าน้องหงอนไก่มิกา และผมก็เชื่อว่าใครหลายคนก็อาจจะรู้ข้อมูลตรงจุดนี้กันอยู่แล้ว และเนื่องจากผมยังไม่ได้จับกับมือ ผมเลยไม่ขอพูดแล้วกันว่าน้องเก่งหรือไม่เก่งถ้าเกิดเก่งเก่งขนาดไหนครับ ตัวละคร4ดาวหน้าปกลำดับที่ 2 สาวสวยผิวสีในตาสองสีแคนเดสถ้าเกิดเราไม่มองแค่4ดาว
Wow.
แต่เรามองตัวละคร 5 ดาวหน้าปกด้วยแคนเดสคือสาย support เฉพาะทางการโจมตีปกติแบบเคลือบธาตุซึ่งเป็นตัวธาตุน้ำด้วยมันก็เลยค่อนข้างจะลงตัวกับอาจารย์สเกิร์ตแต่การ buff ของแคนเดสถ้าเกิดตัวละครที่ได้รับ buff จากนางไป เป็นตัวละครที่ใช้หอกดาบและดาบใหญ่ที่ไม่สามารถเคลือบธาตุด้วยตัวเองได้นางจะเคลือบธาตุน้ำให้ ซึ่งการเคลือบที่ว่านั้นมันเป็นภาคบังคับ ถ้าเกิดไม่ต้องการตัวละครตัวนั้นต้องเคลือบธาตุด้วยตัวเองได้ และธาตุที่เคลือบได้ต้องเป็นธาตุที่ชนะทางธาตุน้ำหรือมีระบุไว้ว่าไม่สามารถเปลี่ยนแปลงธาตุได้ครับ อย่างไรก็ตามแคนเดส buff การโจมตีปกติแบบเคลือบธาตุที่ว่านี้ ระยะเวลาจะค่อนข้างสั้นถ้าเกิดคุณไม่มี C1 และถ้าเกิดเรามองแค่ตัวนางแบบเพียวๆเทียบกับของยุนจินผมจะค่อนข้างชอบของยุนจินมากกว่าแม้ว่าจะถูกจำกัดไว้เป็นจำนวนครั้งแต่กลุ่มดาวหลายกลุ่มของยุนจินมันจะมีการเกี่ยวข้องกันส่งเสริมการโจมตีปกติมากกว่าของแคนเดสถ้าเกิดคุณอยากได้ buff แบบค่อนข้างจะสุดในด้านการโจมตีปกติผมมองว่า buff ของยุนจินตอบโจทย์มากกว่า buff ของแคนเดสครับอีกหนึ่งตัวละครที่ไม่เปลืองสล็อตการจัดทีมน้องดีโอนาโลน้องก็มีฮิวน้องก็ทำได้และถ้าเกิดเรามีน้องถึง4ที่6การเพิ่มค่าชำนาญธาตุได้สูงถึง200หน่วยน้องก็สามารถทำได้ครับเฮ้ยฟังมาขนาดนี้นี่มันของดีนี่ว่าเดี๋ยวก่อนน้องดีโอนาเป็นตัวละครที่สามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่าคือสาย support ที่เน้น support ตามค่าพลังชีวิตแต่ค่าการเติบโตที่น้องมีมันเป็นค่าโบนัสความเสียหายน้ำแข็งแถมเป็นตัวละคร4ดาว base พลังชีวิตก็ไม่ได้สูงอะไรมากมายอยู่แล้วทำให้ตัวละครตัวนี้ที่โล่และฮิวเกี่ยวเนื่องกันกับค่าพลังชีวิตจะพูดว่าโล่หนาก็พูดได้ไม่เต็มปากจะพูดว่าฮิวดีก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายขนาดนั้นแถมก็มีกลุ่มดาวบางกลุ่มไปส่งเสริมด้านการทำ damage ของน้องซึ่งเราก็ไม่ได้หวัง damage อะไรมากมายจากน้องอยู่แล้วครับอย่างไรก็ตามถ้าเกิดถามผมว่าน้องดีโอนาเป็นตัวละครที่ดีไหมไม่ว่าจะเมื่อก่อนหรือว่าตอนนี้ผมก็มองว่าดีแต่จะดีและเก่งในบางสถานการณ์ถ้าคอนเทนต์รอบนั้นมีความจำเป็นต้องมีโล่และฮิวอยู่ในทีมเดียวกันเพราะคำว่าไม่เปลืองสล็อตการจัดทีมมันคือกำไรที่ค่อนข้างคุ้มค่าที่เราสามารถใส่น้องไปได้ในจังหวะแบบนั้นครับอย่าเพิ่งขาดตอนต่อเนื่องกันด้วยมองแค่4ดาวตู้อาวุธ limited 4ดาวรอบนี้ผมจะขอแบ่งเหมือนเดิมแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันประเภทที่1คือ4ดาว limited นิยามง่ายๆ4ดาวพวกนี้มันไม่มีโอกาสออกได้จากตู้ถาวรรอบนี้มาพร้อมกัน3ชิ้นทั้ง3ชิ้นอยู่ในตระกูลเดียวกันขอเริ่มต้นที่ดาบใหญ่ก่อนดาบใหญ่เล่มนี้ให้ base พลังโจมตีสูงสุดอยู่ที่510ให้ค่ารองเป็นค่าชำนาญธาตุให้มาสูงสุดอยู่ที่165มีเอฟเฟกก็คือในทุก10วินาทีจะเกิดเอฟเฟกต่อไปนี้ผู้ใส่ดาบใหญ่เล่มนี้จะได้ค่าพลังโจมตีเพิ่มขึ้นในอัตราส่วนคำนวณตามค่าชำนาญธาตุของตัวเองเพิ่มขึ้นเป็นระยะเวลา12วินาทีและในขณะเดียวกันพลังโจมตีที่เพิ่มมาจากเอฟเฟกที่1จะถูกคำนวณในอัตราส่วนอีกตัวเลขหนึ่งเพิ่มให้กับสมาชิกทั้งหมดในทีมด้วยครับซึ่งเอฟเฟกที่กล่าวมานี้ที่เกิดจากอาวุธเดียวกันหลายชิ้นสามารถซ้อนทับกันได้ตรงจุดนี้ผมขอสันนิษฐานว่าคำว่าชิ้นเดียวกันก็คือดาบใหญ่เล่มนี้อีกเล่มหนึ่งและเอฟเฟกที่ว่านี้ก็ยังสามารถเกิดขึ้นได้แม้ว่าตัวละครที่ใส่จะไม่ได้ยืนอยู่บนสนามก็ตามครับมาในส่วนของตัวละครที่สามารถใช้งานดาบเล่มนี้ได้เท่าที่ผมนึกออกก็คือเจ๊ไปในทีมบีบอัดกับน้องสายุที่ฮิวตามค่าพลังโจมตีและมีการเล่นกับค่าชำนาญธาตุครับชิ้นต่อไปคือสื่อเวทชิ้นนี้ให้ base พลังโจมตีมา 510 เท่ากัน ให้ค่าชำนาญธาตุมาที่ 165 เท่ากัน เอฟเฟกต์ของมันก็เหมือนกับดาบใหญ่เปี๊ยบผมไม่ขออธิบายเพิ่มเติมนะครับ คุณสามารถย้อนไปฟังคำอธิบายส่วนของดาบใหญ่ได้เลยสำหรับตัวละครที่สามารถใส่ได้ดีก็ต้องเป็นตัวละครที่สามารถใช้งานได้ทั้งค่าพลังโจมตีและก็ค่าชำนาญธาตุยกตัวอย่างเช่นยาเอะมิโกะหรือน้องนาฮิดะครับสำหรับดาบเล็กชิ้นนี้ก็เป็นความเหมือนที่แตกต่าง ให้ค่า base พลังโจมตีและก็ค่าชำนาญธาตุมาเท่ากันกับ 2 ชิ้นก่อนหน้า ส่วนเอฟเฟกต์นั้นก็เกือบจะเหมือนกัน แตกต่างกันที่ 2 ชิ้นก่อนหน้าจะให้เป็นค่าพลังโจมตี ส่วนดาบเล็กเล่มนี้จะให้เป็นค่าฟื้นฟูพลังงานครับ เพื่อทำให้คลิปมันกระชับผมไม่ขออธิบายเพิ่มเติมนะครับ สามารถย้อนไปฟังคำอธิบายตรงหมวดหมู่ดาบใหญ่ได้เลย แค่สิ่งที่แปลมาไม่ใช่เป็นค่าพลังโจมตี แต่เป็นค่าฟื้นฟูพลังงานครับสำหรับตัวละครที่สามารถใส่ได้ดี พูดได้เลยครับว่านี่คือประจำตัว4ดาวของเทพลมคาซึฮะสำหรับใครที่ต้องการกด skill ulti ของคาซึฮะค่าฟื้นฟูพลังงานเป็นสิ่งจำเป็น แถมคาซึฮะยิ่งค่าชำนาญธาตุสูงก็เท่ากับสามารถ buff ได้แรงครับ มาในส่วนของประเภทที่ 2 ประเภท4ดาวปกตินิยามง่ายๆ4ดาวเหล่านี้มีโอกาสออกได้จากตู้ถาวรชิ้นแรกคือคันธนู re-skill ธนูคันนี้ให้ base พลังโจมตีมาสูงสุดอยู่ที่ 565 ให้ค่ารองมาเป็นค่าฟื้นฟูพลังงานสูงสุดอยู่ที่ 30.6%ส่วนเอฟเฟกต์นั้นเมื่อผู้ใส่ยืนอยู่บนสนาม และสร้าง damage จาก skill ธาตุใส่ศัตรูได้สำเร็จตัวคันธนูจะมีโอกาสให้เราใช้ skill ธาตุนั้นได้อีกหนึ่งครั้งครับ และด้วยความสามารถแบบนี้ทำให้ตัวละครบางตัวมี mechanic การเล่นใหม่ๆที่มากขึ้น หรือสัมผัสประสบการณ์บาง constellation ได้แบบมโน หรืออาจจะไปช่วยกลบข้อจำกัดในบางตัวละครได้ครับ ยกตัวอย่างเช่นน้องดิโอนาธนูคันนี้ถือเป็นประจำตัวของน้องเลยก็ว่าได้ เพราะ skill ธาตุของน้องดิโอนาแบบกดค้างจะสร้าง damage อยู่ที่ 5 ครั้ง ทั้ง 5 ครั้งหรือ 5 ฮิตที่ว่านั้นมันจะแฝงโอกาสการ re-skill ของธนูคันนี้แยกออกไปตั้งหากพูดง่ายๆก็คือถ้าเกิดเรามีเพียงแค่ขัดหนึ่งโอกาสรีมีเพียงแค่ 40%แต่ก็คือ 40% 5 ครั้ง โอกาสได้รีโลโดยรวมแล้วก็ถือได้ว่าเกือบ 100%เลยครับ ส่วน constellation แบบมโนก็คือ C1 ของนายหญิงเย่หลานทำให้ skill ธาตุสามารถกดได้ 2 ครั้ง ซึ่งธนูคันนี้ก็มีโอกาสทำตรงจุดนั้นได้เหมือนกันครับ ชิ้นท้ายสุดคือหอกตระกูลฟาวนิสหอกดามนี้ให้ base พลังโจมตีมาสูงสุดอยู่ที่ 565 ให้ค่ารองเป็นค่าฟื้นฟูพลังงานสูงสุดอยู่ที่ 30.6%ส่วนทางด้านเอฟเฟกเมื่อผู้ใส่ยืนอยู่บนสนาม แล้วทำการโจมตี monster ติด critical ตัวหอกจะ drop อณูธาตุเม็ดสีขาวเพิ่มเติมมาให้แก่เรา อณูธาตุที่ว่านี้จะส่งผลแก่ตัวละครทั้งหมดในทีม มีส่วนช่วยให้ทีมสามารถกด skill ulti ได้เร็วมากขึ้นครับสำหรับตัวละครที่สามารถใส่ได้ดี ก็จะเป็นผู้ใช้หอกที่เน้น support เป็นหลัก และการ support ที่ว่านั้นช่องทางก็คือมาจาก skill ulti หรือพวก damage นอกสนามจาก skill ulti ต่างๆครับ ยกตัวอย่างเช่นโรซาเรียเซียงหลินยุนจินมิกาแคนเดโทมะรวมไปถึงน้องคาชิน่าด้วยครับสำหรับตัวหอกสามารถใส่ได้อยู่หลากหลายตัวละคร แต่ในบางตัวละครในหลายตัวละครที่ว่านั้น หอกฟาโว อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกอันดับที่ 1 หรืออันดับที่ 2 ครับคราวนี้มาอยู่กันในช่วงสรุปและผลคะแนนมองแค่4ดาวไม่มอง 5 ดาว ตู้ตัวละคร limited ถ้าเกิดมองแค่4ดาวล้วนๆไม่คำนึงถึงอาจารย์สเกิร์กดาเลียผมไม่พูดแล้วกัน แต่แคนเดสกับดีโอนาก็ยังถือว่าดี แต่แคนเดสนี้แอบเฉยๆค่อนไปในทางที่ไม่ดีเท่าไหร่ครับสำหรับตู้นี้เต็ม 10 ผมจะให้อยู่ที่ 6 คะแนน แต่ถ้าเกิดคำนึงว่าเอาไปเล่นกับตัวหน้าตู้ 6 ก็จะเปลี่ยนเป็น 7 คะแนนครับ มองแค่ 4 ดาวไม่มอง 5 ดาว ตู้อาวุธ limited 4 ดาว limited รอบนี้ผมรู้สึกเฉยๆกับ 2 ชิ้นแรกนะครับ แต่ดาบเล็กเรามีคาซึฮะเราค่อนข้างจะอยากได้ ส่วนธนู re-skill หรือหอกฟาโวก็ถือว่าเป็นของดี ติดอยู่อย่างเดียวผู้เล่นเก่ามีกันแบบเพียงพอแล้วครับ มองแค่ 4 ดาวไม่มอง 5 ดาว ตู้อาวุธ limited เต็ม 10 ผมจะให้อยู่ที่ 7-8 คะแนนเลยครับ อย่างไรก็ตามก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้เป็นเพียงแค่ความคิดของคนทำคลิปเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ซึ่งแต่ละคนก็อาจจะมีมุมมองถึงสิ่งของถึงตัวละครที่ไม่เหมือนกันสำหรับใครอยากจะแชร์ประสบการณ์เพิ่มเติมหรือติชมอะไร สามารถ comment มาใต้คลิปนี้ได้เลยภายในคลิปผมอาจจะมีพูดเร็วไปบ้าง พูดผิดไปบ้าง หรืออาจจะมีเสียงภายนอกมันแทรกอยู่บ้าง ก็ขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยมากๆเลยนะครับ ปัจจุบันช่องตำรากอริลล่าของเรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครอยากจะสนับสนุนช่องของเรา นี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถทำได้ หรือจะใช้ช่องทางปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณมันก็ได้เช่นกัน อีกหนึ่งช่องทางที่สามารถส่งกำลังใจให้ผมแบบง่ายๆ เพียงแค่คุณดูคลิปนี้ กดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ช่องนี้มันก็ทำให้ผมสุขใจมากมายแล้วครับ อย่าลืมนะครับคิดจะเติมเกมคิดถึงร้าน Richman Shop ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ